เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปเนี้ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ได้ย้ายที่อยู่ใหม่ แต่การย้ายห้องครั้งเนี้ยมันทำให้เธอได้พบเจอเรื่องแปลกประหลาดเรื่องหนึ่ง และทำให้เธอจำเรื่องนี้ไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเพื่อนเล่าเรื่องผี ก่อนที่จะไปรับฟังคลิปกัน ยังไงรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเรื่องนี้กันครับ เรื่องทั้งหมดคุณวิวเป็นคนเล่าให้ฟังครับ คุณวิวเล่าว่าตอนนั้นคุณวิวกับคุณแม่เนี่ยมีปัญหากันนิดหน่อย หลังจากที่แม่ลูกทะเลาะกันเนี่ยอาการที่ไม่คุยกันมันก็เกิดขึ้น ช่วงแรกๆที่ทะเลาะกันก็ทุกคนก็อยู่กันด้วยกันไม่คุยกันนะครับ แต่พออยู่ไปอยู่มาการทะเลาะเนี่ยมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายเมื่อทนไม่ไหวมากเข้าจริงๆ ตอนนั้นพอคุณวิวเริ่มที่จะได้ทำงานบ้างแล้ว ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะโตมากพอ เลยตัดสินใจว่าในเมื่อทะเลาะกับแม่แล้ว ก็จะย้ายออกจากบ้านเลยแล้วกัน วันต่อมาเมื่อคุณวิวไปทำงาน เมื่อตัดสินใจว่าจะออกจากบ้านแล้ว ก็ต้องหาที่พักใหม่ถูกต้องไหมครับ คุณวิวก็เลยขอลางานช่วงบ่ายในวันนั้น เพื่อตั้งใจว่าวันนี้จะไปหาหอพักสักที่หนึ่ง โดยนึกในใจไว้ตอนแรกว่ากะว่าจะหาหอพักที่ใกล้ บี ที เอส เวลาเดินทางไปทำงานมันจะได้สะดวก แต่เดินหาอยู่นานครับ ด้วยความที่ราคาค่าเช่าหอพักใกล้ บี ที เอส เนี่ย มันค่อนข้างจะแพงมาก เลยเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณวิวจะสามารถเช่าได้ ตอนนี้เมื่อหาหอพักในทำเลที่ต้องการไม่ได้ การลดสเปคลงก็เป็นทางเลือกที่ถูกต้องครับ คุณวิวก็เลยหาว่าเอาตรงไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเดินทางจาก บี ที เอส ไกลมาก สุดท้ายก็ได้ตึกที่ที่หนึ่งครับที่เขาเปิดให้เช่า โดยวิธีการเดินทางก็คือต้องนั่งมอเตอร์ไซค์จาก บี ที เอส ไปเข้าซอยไป เพิ่มตังอีกประมาณ ยี่สิบ บาท โดยลักษณะของตึกตึกเนี้ยดูภายนอกเนี่ยก็เหมือนอาคารทั่วไปเลยครับ โดยอาคารหลังเนี้ยอยู่ตรงประมาณเกือบทางสามแพร่งเลยครับ ตึกตึกเนี้ยประกอบด้วยชั้น สี่ ชั้น ชั้นล่างเนี่ยเป็นเหมือนกึ่ง reception ส่วนชั้นสองถึงชั้นสี่จะเป็นคล้ายๆห้องรายวันนะครับ เหมือนเป็นโรงแรมให้แขกเข้ามาพัก และชั้นดาดฟ้าถูกปรับซอยออกมาเป็นสามห้องเพื่อปล่อยเช่าให้รายเดือน ห้องที่คุณวิวไปดูเนี่ยเป็นห้องถ้ามองจากหน้าตึกก็คือห้องหลังสุดเลยครับ ตอนนั้นคุณวิวเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจครับ เพราะรู้สึกว่าโอเคนะมันก็ตรงสเปคเกือบทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญห้องตัวเองเนี่ยอยู่ในสุดด้วย ก็เหมือนว่าตัวเองไม่ได้ติดทางสามแพร่งสักเท่าไหร่ โดยลักษณะที่คุณวิวไปเช่าเนี่ยคือห้องมันดูเป็นไม่เก่าไม่ใหม่นะครับเปิดประตูเข้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นเตียง ทางขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ถ้าเดินไปหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำ มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีคืออุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะครบครันเลยครับ เมื่อตกลงทำสัญญาค่าเช่าเสร็จในวันนั้น คุณวิวก็กลับบ้านไปแล้วก็ย้ายออกจากบ้านในคืนนั้นเลยครับโดยราคาค่าเช่าของห้องห้องนี้ก็คือคุณวิวจ่ายค่ามัดจำห้องไป แปดพัน บาทนะครับ ส่วนค่าเช่ารายเดือนจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือน พอได้นอนคืนแรกเนี่ยทุกอย่างมันก็ดูปกติครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะมีพี่ที่ทำงานมาพักด้วยในคืนแรก เพราะว่าพี่ที่ทำงานเนี่ยค่อนข้างจะเห็นใจคุณวิวมากๆที่ไหนจะทะเลาะกับคุณแม่ และจะต้องมานอนหอพักข้างนอกคนเดียวอีก และแถมคุณวิวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวผีมากๆครับ พี่เขาเลยอาสาว่าคืนแรกเนี่ยเดี๋ยวจะมานอนด้วยเพื่อให้นอนหลับสบายแล้วก็เป็นไปอย่างที่คิดครับคือนอนคืนแรกเนี่ยสบายมากไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึกถึงความผิดปกติอะไร ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีพี่เขามานอนด้วยก็ลดอาการหวาดกลัวไปได้เยอะ พอถึงคืนที่สองคืนนี้คุณวิวก็สามารถนอนได้ปกติ พอต้องบอกแบบนี้ครับว่าชั้นล่างของอาคารเนี่ยมันเป็น reception แล้วก็ตรง reception เนี่ยคุณวิวใช้คำว่ามีสารแดงๆอยู่ซึ่งตัวผมเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตี่จูเอียะนะครับ พอขึ้นชั้นสองมาก็จะเจอหิ้งพระขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้น ซึ่งมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะอุ่นใจ โดยเวลากลางวันของหอพักที่เนี่ย ตรงบริเวณหน้าหิ้งพระจะมีพี่คนหนึ่งครับที่เป็นผู้หญิงคอยดูแลตึกตึกนี้อยู่ โดยพี่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะครับ คุณวิวเนี่ยคอยจะแอบให้ทิปตลอดเวลาเพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้จะคอยขึ้นไปทำความสะอาดชั้นบนรวมถึงบางครั้งก็เข้าไปทำความสะอาดห้องคุณวิวด้วย ส่วนในเวลากลางคืนก็จะเปลี่ยนมาเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับ แต่พี่ผู้ชายคนนี้หน้าตาค่อนข้างจะโหดนิดหน่อยบางครั้งเมื่อเห็นหน้าพี่ผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกแอบกลัวเหมือนกันครับ โดยคุณวิวสังเกตว่าเวลาช่วงกลางคืนเนี่ยจะเป็นพี่ผู้ชายคนนี้ครับ ที่จะเข้ามาจุดธูปที่ศาลแดงๆที่หน้า reception ตลอดเกือบทุกคืนครับ เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับที่คุณวิวได้อยู่หอพักที่นี่ คุณวิวเล่าว่าวันนั้นก็เป็นอีกวันวันหนึ่งครับที่เลิกงานแล้วก็กลับมาที่หอพัก เวลานั้นประมาณหนึ่งทุ่ม คุณวิวบอกว่าวันนั้นน่ะพอจะเข้าไปอาบน้ำก็เลยเปิดเพลงในห้องไว้เบาๆนะครับ พอเริ่มอาบน้ำไปได้สักพัก ก็มีความรู้สึกเหมือนได้ยินแว่วๆว่ามีคนเคาะประตูปัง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  แต่ตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจครับว่าเสียงนั้นมันเสียงอะไร ก็เลยปิดน้ำที่ฝักบัวเพื่อรอฟัง แต่พอปิดน้ำกลับกลายว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยครับ ก็เลยเปิดน้ำแล้วก็อาบน้ำต่อ แต่อาบน้ำไปได้แป๊บเดียวครับเสียงเคาะนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ปัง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  คราวนี้คุณวิวรู้เลยครับว่า ต้องมีคนเคาะแน่นอนเพราะว่าเสียงมันดังมากแล้วก็ชัดเจน ตอนนั้นคุณวิวก็เลยตัดสินใจหยุดการอาบน้ำนะครับแล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวเดินออกมาจากห้องน้ำในใจของคุณวิวตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นพี่ผู้ชายครับ แต่ว่าพี่ผู้ชายเขาจะมาเคาะทำไม หรือว่าจะมีเรื่องอะไรไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าคุณวิวเนี่ยเป็นผู้หญิงที่อยู่ห้องคนเดียวด้วย ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยนะครับคิดถึงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองมากกว่า พอเดินออกมาเสร็จคุณวิวก็เลยตะโกนไปที่ประตูครับว่า มีคนอยู่ค่ะ แต่พอสิ้นเสียงครับกลับกลายเป็นว่าไฟในห้องเนี่ยมันดับพึบลงทันที คุณวิวตกใจมากเลยครับ ตอนนั้นความกลัวเรื่องผีมันเริ่มเข้ามาในหัวครับเพราะว่าบรรยากาศในห้องตอนนี้มันมืดสนิทเลย แต่ว่าความกลัวเรื่องคนมันก็ยังมากกว่าอยู่ดี ระหว่างที่คิดอยู่ว่าควรจะเอายังไงดี อยู่ๆไฟในห้องก็ติดขึ้นครับ หลังจากนั้นเธอก็เลยเดินไปที่ตามจุดต่างๆของห้องนะครับที่ประตูที่หน้าต่างอะไรเงี้ยเช็คว่าทุกอย่างเนี่ยมันล็อกปกติหรือเปล่า ทุกอย่างก็ดูปกติครับ หลังจากนั้นคุณวิวก็เลยเข้านอน คืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาอะไร ต่อจากนั้นอีกหลายวันทุกอย่างก็ดูปกติครับ เวลาเข้าออกห้องหรือว่าเวลาไปไปทำงานหรือกลับจากที่ทำงานเนี่ยคุณวิวก็จะไหว้ศาลทั้งสองศาลในหอพักตลอดนะครับ เวลาก็ล่วงเลยมาจนเข้าอาทิตย์ที่สองครับ คุณวิวเล่าว่าวันนั้นเป็นเวลาหกโมงเช้าครับคุณวิวก็ยังนอนอยู่ตามปกติ โดยวันนี้คุณวิวนอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็หันหลังออกนอกเตียง อยู่ๆคุณวิวก็รู้สึกว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้ครับตอนนั้นคุณวิวอ่ะเป็นคนที่ชอบนอนคลุมโปงนะครับแต่ว่าก็จะเปิดผ้าห่มหน่อยนึงเพื่อให้อากาศหายใจได้ ตอนนั้นคุณวิวหันหน้าเข้ากำแพงนะครับแล้วก็มองมือตัวเองซึ่งอยู่ใกล้ๆศีรษะ พบว่าตอนนี้มีมือสีดำมือหนึ่งครับ โดยมือนั้นน่ะมันเป็นเหมือนมือที่ดำเหมือนถ่านเลย แล้วก็บนมือเนี่ยมีคล้ายๆแบบเศษไม้เกาะด้วยเหมือนถ่านไม้ยังไงอย่างนั้นเลยครับโดยมือมือนั้นค่อยๆลูดมาจากปลายผ้าครับ ลูดขึ้นมาผ่านใบหน้าคุณวิว ผ่านแขนผ่านหัวแล้วก็ลูดขึ้นมาข้างบนครับ ตอนนั้นคุณวิวมีความรู้สึกว่าเหมือนวิญญาณตัวเองจะหลุดออกจากร่างเลยเหมือนภาพมันกระตุกแบบในหนังที่เราเห็นเลยครับ คุณวิวตกใจมากกับสิ่งที่เห็นและไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไงตอนนั้นในใจมันกระวนกระวายมากครับสับสนไปหมด สวดมนต์ก็สวดไม่ได้ ตอนนั้นก็เลยนึกในใจครับนึกถึงแม่ อยากให้แม่มาช่วยตอนนี้ แต่ระหว่างที่นึกอยู่นั้น ก็มีเสียงหัวเราะเสียงหนึ่งดังขึ้นครับ เสียงหัวเราะเสียงนั้นเป็นเสียงหัวเราะของผู้ชายแก่คนหนึ่ง ค่อยๆหัวเราะอยู่ข้างๆหูของเธอ หลังจากหัวเราะเสร็จชายแก่คนนั้น ก็พูดว่า อยู่ที่เนี่ยสบายดีไหม เธอตกใจมากครับและเธอก็สะดุ้งสุดตัวทำให้เธอหลุดจากภวังค์ในทันที เมื่อหลุดจากภวังค์บวกกับอาการตกใจกลัวตอนนั้นคุณวิวก็ได้แต่นั่งนิ่งๆครับหันไปมองรอบตัวด้วยความหวาดกลัว พอเริ่มตั้งสติได้ก็เลยลุกขึ้นจากเตียงไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ไปทำงานทันทีครับ ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยคุณวิวต้องตื่นไปทำงานตอนเจ็ดโมงเช้า เมื่อถึงที่ทำงานก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนที่ทำงานฟัง ตกช่วงเย็นคุณวิวก็กลับมาที่หอพักนี้อีกครั้งครับ แต่เมื่อเดินผ่านล็อบบี้เดินผ่าน reception คุณวิวก็เดินผ่านศาลสีแดงนั้นด้วย แต่เมื่อเดินผ่านไปแล้วเหมือนอะไรเตะตาเข้าสักอย่างครับ เตะตาถึงขนาดว่าต้องเดินย้อนกลับมาดู สิ่งที่คุณวิวเห็นทำให้คุณวิวตกใจมากเลยครับ เพราะว่าคุณวิวเห็นถ่านไม้สองแท่งวางขนาบคู่กับศาลสีแดงนั้น หรือว่าสิ่งที่คุณวิวได้ประสบพบเจอเมื่อเช้าจะเป็นเจ้าที่ คุณวิวรู้ตัวทันทีครับว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยไม่เคยไหว้ศาลสีแดงข้างล่างนี้เลย ได้แต่ไหว้หิ้งพระข้างบน ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเดินไปที่ร้านสะดวกซื้อทันทีครับซื้อน้ำแดงมาไหว้ หลังจากนั้นเวลาก่อนนอนเนี่ยคุณวิวก็มักจะสวดมนต์ก่อนนอนตลอด หรือแม้แต่ว่าไปทำบุญทำทานที่ไหนเนี่ยก็จะนึกถึงเจ้าที่ที่นี่ตลอด หลังจากนั้นคุณวิวก็ไม่เคยได้พบเจอเหตุการณ์น่ากลัวหรือเหตุการณ์หลอนๆที่นี่อีกเลยครับ หลังจากนั้นคุณวิวก็อยู่หอพักนี้มาต่อนะครับ ไม่เจอเหตุการณ์อะไรแล้วก็ได้ย้ายออกมาครับ เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวมากสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยมันก็คอยเตือนใจเราว่า ถ้าไปพักที่ไหนหรือว่าต้องย้ายที่อยู่อะไร ยังไงก็อยากให้ทุกท่านไปไหว้เคารพสักการะเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะครับ เราจะได้อยู่ที่นั้นอย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรร้ายๆขึ้นกับเรา ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนทุกท่านช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เอาไว้ผมจะหาเรื่องสนุกๆน่ากลัวสยองขวัญมาเล่าให้ทุกท่านฟังอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ